สวัสดีตอนเช้าเลยคุณยาย สวัสดีตอนเช้าค่ะ ยายมารายงานตัวนะคะ วันนี้นะคะ แต่เช้าเลยนะคะ อาบน้ำนะคะ อาบน้ำเตรียมตัวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนำพาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันดีนะคะ คุณยายมาอวยพรให้กับคุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ ขอสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ แม่มะลินะคะ มาอวยพรให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เมตตาผลไม้หวานๆ ให้กับคุณยายได้ทานนะคะ ขอให้ทุกท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ ขอสาธุบุญด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เมตตาคุณยายทั้งสองเชือกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า